โมไซยาห์บทที่สิบเจ็ด แอลมาเชื่อและเขียนถ้อยคำของอบินาไดไว้ อบินาไดทนรับความตายด้วยไฟ ท่านพยากรณ์ว่าโรคภัยและความตายด้วยไฟจะเกิดแก่ผู้กระทำฆาตกรรมท่าน ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปีก่อนคริสตกาล และบัดนี้เหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ เมื่ออบินาไดกล่าวจบ กษัตริย์ก็สั่งให้ปุโรหิตจับท่านไป และให้ฆ่าท่านเสีย แต่มีคนหนึ่งในหมู่พวกเขา มีชื่อว่าแอลมา ท่านเป็นผู้สืบตระกูลของนีฟายด้วย และท่านเป็นคนหนุ่ม และท่านเชื่อคำที่อบินาไดพูดไว้ เพราะท่านรู้เกี่ยวกับความชั่วช้าสามาน ซึ่งอบินาไดได้เป็นพยานว่ากล่าวคนเหล่านั้น ฉะนั้นท่านเริ่มวิงวอนกษัตริย์ เพื่อเขาจะไม่โกรธอบินาได แต่ปล่อยให้ท่านจากไปโดยสันติ แต่กษัตริย์โกรธมากขึ้น และให้ขับแอลมาออกจากบรรดาพวกเขา และส่งคนใช้ของเขาตามไปหมายสังหารท่าน แต่ท่านหลบหนีไปซึ่งหน้าพวกเขา และซ่อนตัวอยู่จนพวกเขาหาท่านไม่พบ และโดยที่ซ่อนอยู่หลายวัน ท่านได้เขียนถ้อยคำซึ่งอบินาไดพูดไว้ทั้งหมด และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ กษัตริย์ให้ทหารยามของตนล้อมจับอบินาได และพวกเขามัดท่านและโยนท่านเข้าเรือนจำ และสามวันต่อมาโดยปรึกษากับปุโรหิตของตนแล้ว กษัตริย์จึงให้พาท่านมาอยู่ต่อหน้าตนอีก และกษัตริย์กล่าวแก่ท่าน อบินาได เราพบความผิดที่จะกล่าวหาท่านแล้ว และท่านสมควรตาย เพราะท่านกล่าวว่าพระผู้เป็นเจ้าเองจะเสด็จลงมาในบรรดาลูกหลานมนุษย์ และบัดนี้ เพราะเหตุนี้ท่านจะต้องตาย เว้นแต่จะถอนคำพูดทั้งหมดที่ท่านให้ร้ายเกี่ยวกับข้าพเจ้าและผู้คนของข้าพเจ้า บัดนี้อบินาไดกล่าวแก่เขา ข้าพเจ้ากล่าวแก่ท่าน ข้าพเจ้าจะไม่ถอนคำซึ่งข้าพเจ้ากล่าวแก่ท่านเกี่ยวกับคนพวกนี้ เพราะมันจริง และเพื่อท่านจะได้รู้ถึงความแท้จริงของมัน ข้าพเจ้าจึงยอมตนให้ตกอยู่ในมือท่าน แท้จริงแล้วและข้าพเจ้าจะทนทุกข์ทรมาน แม้จนถึงความตาย และข้าพเจ้าจะไม่ถอนคำของข้าพเจ้า และมันจะคงอยู่เป็นประจักษ์พยานกล่าวโทษท่าน และหากท่านสังหารข้าพเจ้า ท่านก็จะทำให้เลือดบริสุทธิ์ต้องหลั่ง และการนี้จะคงอยู่เป็นประจักษ์พยานกล่าวโทษท่านในวันสุดท้าย และบัดนี้กษัตริย์โนอาห์พร้อมจะปล่อยท่าน เพราะเขากลัวถ้อยคำของท่าน เพราะเขากลัวว่าการพิพากษาของพระผู้เป็นเจ้าจะเกิดแก่เขา แต่ปุโรหิตเปล่งเสียงกล่าวโทษท่าน และเริ่มกล่าวหาท่าน มีความว่า เขาสบประมาทกษัตริย์ ฉะนั้นกษัตริย์จึงถูกยั่วยุให้เกิดโทสะต่อต้านท่าน และกษัตริย์จึงส่งตัวท่านไปประหาร และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ พวกเขาจับท่านไปและมัดท่าน และฟาดผิวหนังท่านด้วยมัดฟืน แท้จริงแล้ว หมายใจจะให้ถึงแก่ความตาย และบัดนี้เมื่อเปลวไฟเริ่มจะไหม้ท่าน ท่านร้องบอกพวกเขามีความว่า ดูเถิดแม้ดังที่ท่านทำกับข้าพเจ้าฉันใด มันจะบังเกิดขึ้นฉันนั้น คือพงศ์พันธุ์ของท่านจะทำให้คนมากมายรับทุกขเวทนา ดังที่ข้าพเจ้ารับทุกขเวทนา แม้ด้วยความเจ็บปวดของการตายด้วยไฟ และนี่เพราะคนเหล่านั้นเชื่อในการช่วยให้รอดของพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขา และเหตุการณ์จะบังเกิดขึ้นคือ ท่านจะทุกข์ด้วยโรคภัยนานับประการ เพราะความชั่วช้าสามานของท่าน แท้จริงแล้ว และท่านจะถูกลงทัณฑ์รอบด้าน และจะถูกไล่ต้อน และกระจัดกระจายไปมา แม้ดังฝูงสัตว์ป่าที่ถูกสัตว์ป่าดุร้ายขับไล่ และในวันนั้นท่านจะถูกล่า และท่านจะถูกจับไปโดยมือของศัตรูท่าน และเมื่อนั้นท่านจะรับทุกขเวทนาด้วยความเจ็บปวดของการตายด้วยไฟ ดังที่ข้าพเจ้ารับทุกขเวทนาอยู่ พระผู้เป็นเจ้าทรงดำเนินการแก้แค้นคนที่ทำลายผู้คนของพระองค์ โอ้พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงรับจิตวิญญาณของข้าพระองค์เถิด และบัดนี้เมื่ออบินาไดกล่าวถ้อยคำเหล่านี้แล้ว ท่านล้มลง โดยทนรับความตายด้วยไฟ แท้จริงแล้ว ถูกประหารเพราะท่านไม่ยอมปฏิเสธพระบัญญัติของพระผู้เป็นเจ้า โดยผนึกความจริงของถ้อยคำท่านด้วยความตายของท่าน